วิดีโอนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าและจัดการข้อมูลพนักงานนะครับ ไปที่เมนู Staff ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะไปดูข้อมูลตัว Role Management นะครับ Role Management จะมี Standard อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Reception กับ Installer นะครับ ตัว Installer นะครับ เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ โดยกดที่ Edit ครับ Installer นะครับ จะไม่สามารถใช้ Windows Application Access ได้นะครับ Windows App Access ก็คือตัวโปรแกรมใน Windows นะครับ ตัว Installer นะครับ จะสามารถใช้ได้แค่ตัว App Access นะครับ ก็คือแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือนะครับ ตัว TTHotel โดยตัวแรกนะครับ Add Device นะครับ ก็คือการเพิ่มตัว Gateway แล้วก็เพิ่มตัว Door Lock ตัวที่2นะครับ Config นะครับ ก็คือตัวการ config ค่าต่างๆครับ ตัวที่3นะครับ Delete Device นะครับ ก็คือการลบ Gateway แล้วก็การลบ Door Lock นะครับ แล้วก็ Room นะครับ ก็คือการ add ตัว Door Lock เข้าที่ห้องนะครับ ข้อมูลส่วนนี้จะเป็นของตัว Installer นะครับ ก็คือฝ่ายติดตั้งครับ เมื่อเราไม่ได้แก้ไขข้อมูลอะไรนะครับ ให้เรากดที่โอเคครับ ตัวที่2นะครับ ก็คือ Reception นะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ ให้กดที่ Edit นะครับ Reception นะครับ จะไม่สามารถใช้ตัว App Access ได้นะครับ ก็คือตัวแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ จะสามารถใช้ได้แค่ตัว Windows App Access นะครับ จะสามารถจัดการห้องพักให้กับลูกค้าได้นะครับ ก็คือ Hotel Management นะครับ ในส่วนนี้ก็คือส่วนของพนักงานต้อนรับนะครับ เมื่อเราไม่ได้แก้ไขข้อมูลอะไรให้กดโอเคครับ วิธีการเพิ่ม role หรือเพิ่มฝ่ายของพนักงานนะครับ ให้กดที่ Create Role นะครับ อย่างเช่นเราต้องการเพิ่มแม่บ้านเข้าไปนะครับ ก็คือ Maid ในส่วนของแม่บ้านนะครับ จะไม่สามารถใช้ Windows App Access ได้นะครับ ก็คือโปรแกรมในตัว Windows นะครับ จะสามารถใช้ได้แค่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ให้เรากดที่ Yes ครับ ตัวแม่บ้านนะครับ จะสามารถดูได้แค่ status ของห้องนะครับ ก็คือ Room Status ครับ เมื่อเรากด Room Status เสร็จให้กดโอเคครับ เท่านี้ก็จะเป็นการเพิ่มฝ่ายตัว maid ขึ้นมานะครับ ก็คือแม่บ้านครับ ต่อไปนะครับ เราจะเพิ่มตัวพนักงานขึ้นมานะครับ ให้ไปที่เมนู Staff ครับ อย่างเช่นมีแม่บ้าน A ขึ้นมานะครับ ให้เรากดที่ Add Staff ครับ ให้พิมพ์ชื่อแม่บ้านเข้าไปนะครับ ก็คือแม่บ้าน A ในส่วนที่2นะครับ จะมีให้เลือกระหว่างอีเมลกับตัวเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้เราเลือกที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ของแม่บ้านไปนะครับ ในตัว role นะครับ จะมี 3 แบบนะครับ ที่เราได้สร้างไว้ ให้เราเลือกเป็น maid นะครับ ก็คือแม่บ้าน กดที่โอเคครับ เท่านี้นะครับเราก็จะมีข้อมูลแม่บ้านในฐานข้อมูลของเราครับ ตัวโปรแกรมนะครับจะส่งข้อมูลตัว eKey นะครับไปที่เบอร์โทรศัพท์ของแม่บ้านนะครับ แม่บ้านก็สามารถใช้ mobile application ของ TTHotel ได้นะครับ ในการดูstatus ของห้องต่างๆครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการ add card ให้กับตัวแม่บ้านนะครับ กดไปที่ Gen Access นะครับของแม่บ้าน จะมีให้เลือกอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คือตัวการ์ด ตัวแอป และ Passcode นะครับ ตัวการ์ดก็คือ key card นะครับ ตัวแอปก็คือแอปพลิเคชันครับ ตัว Passcode นะครับก็คือรหัสที่เราต้องการตั้งให้แม่บ้านใช้งานครับ เราจะเลือกเป็นการ์ดนะครับ ตัวการ์ดจะมีระยะเวลาในการหมดอายุนะครับ ให้เราเลือกว่าเราต้องการให้แม่บ้านใช้งานตัวการ์ดได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ เช่นเราต้องการให้แม่บ้านใช้งานการ์ดได้ 1 เดือนนะครับ เราจะเลือกเป็นวันที่ 30 ครับ แล้วก็กดโอเคครับ เลือกจำนวนตัวการ์ดที่เราต้องการ add นะครับ ผมจะเลือกเป็น 1 การ์ดนะครับ ตัว Access to นะครับ All door ก็คือประตูทั้งหมดแม่บ้านสามารถปลดล็อกได้นะครับ ตัว Building Card นะครับ เราจะสามารถเลือกตึกได้นะครับ เช่น โรงแรมเรามีหลายตึกนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาหลายตึกนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น LOCKHOME Hotel นะครับ เรามีอยู่ตึกเดียว ต่อไปนะครับก็คือ Floor Card นะครับ Floor Card ก็คือชั้นนะครับ เราสามารถเลือกชั้นที่ต้องการปลดล็อกให้แม่บ้านนะครับ ถ้าโรงแรมของเรามีหลายชั้นก็จะแสดงหลายชั้นนะครับ ต่อไป Special Door นะครับ ตัว Special Door ก็คือการเลือกหมายเลขห้องแบบละเอียดนะครับ โดยสามารถเลือกได้ทั้ง Building ทั้ง Floor Guest Room Lock นะครับ เลือกห้องได้ ตัว Public Lock นะครับ ก็คือประตู Public Door ฮะ ตัวลิฟต์นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกชั้นได้นะครับว่าให้แม่บ้านนะครับ สามารถปลดล็อกตัวลิฟต์ชั้นไหนได้บ้างครับ ตัว Lift Card นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือปลดล็อกตัวลิฟต์นะครับ ในส่วนนี้เราจะเลือกเป็น All Door ครับ ก็คือประตูทั้งหมดครับ กดโอเคนะครับ แล้วนำตัว key card นะครับ แนบที่ตัว encoder นะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการเพิ่มตัว key card เสร็จสิ้นนะครับ กดโอเคนะครับ เท่านี้ตัวแม่บ้านก็สามารถใช้ตัว key card ในการปลดล็อกทุกประตูของโรงแรมได้ครับ